หมดปัญหาตู้เย็นแน่นกับตู้เย็นซัมซุงไซส์ใหม่ใหญ่กว่าเดิม ความจุมากถึง สามร้อยห้า ลิตร สวัสดีครับ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึงบุรีรัมย์ซัพพลาย วันนี้มารีวิวตู้เย็นซัมซุงแบรนด์ดีดีไซน์สวยตู้ใหม่ใหญ่กว่าเดิม กับความจุขนาด สามร้อยห้า ลิตร หรือ สิบจุดเจ็ด คิว ตัวเครื่องเป็นดิจิตอลอินเวอร์เตอร์ รับประกันยาวนานลูกคอมถึง ยี่สิบ ปี ให้ความประหยัดไฟเบอร์ ห้าสาม ดาว พาไปดูช่องฟรีซกันบ้าง ช่องฟรีซความจุอยู่ที่ หกสิบแปด ลิตรนะครับ แถมตัวทำน้ำแข็งมาให้ ตัวนี้เลื่อนได้ถอดได้เอาออกก็ได้ ทำให้เพิ่มพื้นที่แช่ช่องฟรีซได้มากขึ้น โดยช่องฟรีซเขาจะเป็นแบบไม่มีน้ำแข็งเกาะนะครับ สำหรับครอบครัวที่ชอบซื้ออาหารแช่แข็งมาตุนไว้นะครับ แอดมินว่าตัวนี้ผ่านแน่นอน มาดูที่ตัวช่องแช่เย็นกันบ้าง ขนาดเขาจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ลิตร โดยตัวภายนอกตู้เนี่ยเขาไม่ได้ทำให้กว้างขึ้นหรือใหญ่ขึ้นนะครับ แต่จะเพิ่มความลึกแทนฝั่งประตูเนี่ยสามารถแช่น้ำความจุใหญ่ได้ถึง
และตรง
สอง ลิตรเลย ส่วนดีไซน์ตัวชั้นวางเนี่ยค่อนข้างออกแบบได้ดี เก็บได้เยอะเป็นระเบียบหาง่ายตู้เย็นไม่รก ให้เหมาะสมกับการใช้งาน ส่วนชั้นวางกระจกเขานะครับจะรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล โดยถ้าเป็นตู้เย็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็จะรับน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโล แต่ของเขาแถมเพิ่มมาให้อีก ห้าสิบ กิโลนะ
สำหรับ
ครอบครัวที่ชอบเตรียมกับข้าวนะครับ ไม่ว่าจะมีลูกเล็กหรือว่าต้องทำอาหารเอง ตัวนี้เขามีช่องแช่ผักขนาดใหญ่มาให้นะครับ จุได้เยอะมากๆ ใครฟังแล้วอยากได้นะครับ บุรีรัมย์ซัพพลายตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ ขอบอกว่าราคาต่ำกว่าหมื่น มาเลยของมีจำนวนจำกัดแล้วพบกันทั้งสองสาขา
นะ